สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินพาทุกท่านนะคะมารับชมกับรถหรูนะคะคันนี้เป็น โตโยต้าแคมรี่ นะคะทุกท่านรถยนต์ขับขี่ดีมากๆนะคะปี 03 ค่ะราคา 128,000 บาทนะคะเครื่องยนต์ 2.4Q เกียร์ออโต้ ภายในสวยๆนะคะภายนอกก็ยังดูดีนะคะทุกท่านรูปโฉมสวยงามคันใหญ่กว้างๆเลยนะคะนั่งสบายค่ะแอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคันเลยนะคะทุกท่านเบาะคู่หน้านะคะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะภายในสวยหรูตามรูปนี้เลยนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะดูเรียบหรูนะคะกว้างๆนะคะด้านหลังมีแอร์ด้วยนะคะทุกท่านกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะคะใช้งานได้ครบนะคะคันนี้ราคานี้คุ้มๆเลยนะคะทุกท่าน 128,000 บาทท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะเล็งๆรุ่นนี้อยู่นะคะสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่านเครื่องยนต์ 2.4Q นะคะวิ่งดีมากเลยนะคะพิกัดดูรถยนต์ได้ที่ นายายอามจังหวัดจันทบุรีนะคะก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายกันก่อนนะคะทุกท่านตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ